สวัสดีครับ ผมประดิษฐ์ละหาครับ วันนี้จะมาแนะนำการใช้งานระบบ Back Office ครับผมในส่วนของการตั้งค่านะครับผม ก่อนอื่นเราก็ล็อกอินเข้าไปในส่วนของแอดมินเลยนะครับ โอเค EP ที่แล้วผมสอนในเรื่องของการเพิ่มข้อมูล การนำเข้ารายชื่อแบบ Excel นะครับ แต่วันนี้ผมจะมาสอนการกำหนดสิทธิ์การใช้งานนะครับ เรื่องนี้ครับผม แล้วก็คลิกตรงเพิ่มข้อมูลผู้มีสิทธิ์เลยนะครับ ตรงนี้ครับ แล้วก็คลิกนะครับ เพิ่ม เอางี้ดีกว่าจะได้เห็นภาพนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดอีกหน้าหนึ่งของ User ขึ้นมานะครับ สมมติว่าเราจะกำหนดให้คุณพรประภานะครับวันนี้นะครับ ก็คือล็อกอินของ User เข้ามาใหม่ดีกว่านะครับ โอเคของคุณพรประภานะครับ โอเคเข้ามาในส่วนหน้านี้นะครับ ผมจะกำหนดสิทธิ์ให้คุณพรประภาสารสินตัวนี้นะครับ ก็คลิกตรงนี้เพิ่มข้อมูลผู้มีสิทธิ์นะครับ คุณพรประภาสารสินนี่ครับ คุณพรประภาสมมติว่าดูแลในส่วนของสารบัญทรัพย์สิน งานพัสดุ 3 งานนะครับ สมมตินะครับ ก็จะมี1ทรัพย์สินนะครับ บันทึกนะครับ แล้วก็อีก2นะครับ ก็คือเราเพิ่มตรงนี้ได้เลยนะครับ ตรงนี้ครับ เพิ่มได้มากกว่า1สิทธิ์นะครับ เมื่อกี้ทรัพย์สินนะครับ ก็มาเพิ่มอีกนะครับ ว่าดูแลในส่วนของสารบัญตรงนี้ครับผมโอเค สารบัญนะครับเดี๋ยวรู้เราก็มา refresh ดูก็ได้ครับ เนี่ยครับมาละ2งานนะครับ ทรัพย์สินสารบัญนะครับเหลืองานพัสดุ แล้วก็มาเพิ่มนะครับ เพิ่มได้เลยนะครับจัดงานพัสดุนะครับ เนี่ยครับขึ้นมา3นะครับ สังเกตนะครับ ฝั่งแอดมินขึ้นมา3นะครับ แล้วก็ฝั่ง User ที่เป็นหน้าจอสีน้ำเงินเนี่ยครับก็ refresh นะครับ นี่ครับขึ้นมา3งานนะครับ สังเกตได้เลยนะครับ ตรงนี้ คือคุณพรประภามีหน้าที่ดูแลในเรื่องของตัวนี้ครับเรื่องสารบัญงานทรัพย์สิน งานพัสดุอย่างเงี้ยครับ แต่เวลาใช้งานอย่างเช่นขอลา จองห้องประชุม ส่งซ่อมอะไรก็คือต้องใช้เมนูด้านซ้ายนะครับ คนที่เป็น User จะใช้เมนูด้านซ้ายทั้งหมดนะครับ ส่วนสำหรับตรงนี้จะไว้ให้คนที่ดูแลเท่านั้นนะครับ ตรงนี้คือคนที่มีหน้าที่ดูแลโดยตรงเท่านั้นถึงจะเข้าได้นะครับผม โอเค วันนี้ก็ มาแนะนำในเรื่องของการกำหนดสิทธิ์การใช้งานนะครับ ก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาแนะนำ ในส่วนของ ข้อมูลการลานะครับ หรือว่าโมดูลต่อไปนะครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ